สาธิตทองจันทร์ มีชื่อจริงว่านายสานิตชัยทองศรี เกิดเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2500 ที่บ้านหนองหูลิง ตำบลบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ในครอบครัวชาวนาธรรมดาธรรมดาที่มีลูกทั้งหมด 6 คน ชีวิตวัยเด็กของท่านเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเสียงดนตรีและกลอนลำอีสาน ซึ่งกลายเป็นพื้นฐานที่หล่อหลอมเส้นทางชีวิตนักร้องในอนาคต สาธิตเริ่มต้นจากการเป็นลูกวง แบกเครื่องดนตรีตามคณะหมอลำ แต่ด้วยพรสวรรค์และความมุ่งมั่น เสียงร้องที่เปี่ยมเสน่ห์ของเขา ได้พาท่านเข้าสู่วงการเต็มตัว โดยมีครูกลอนชื่อดัง คำเกิ่นทองจันทร์ คอยผลักดันและสนับสนุน จนได้มีโอกาสบันทึกเสียงเพลงชุดแรก และจากวันนั้น เสียงลำของเขาก็เริ่มเป็นที่รู้จักกว้างขวาง
โอ้น้องคายถึงเสียดายต้องขออำลา
ตลอดชีวิตการทำงาน สาธิตทองจันทร์ มีผลงานบันทึกเสียงกว่า 30 ชุด ทุกชุดได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่น เพลงที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของแฟนๆ ได้แก่ ปากโกรธใจคิดถึง
ดวงใจเอ๋ยทำไมไหนเลยคิดถึงเขาจัง
มือสังหาร
พรุ่งนี้แล้วเจ้าสิเข้าแต่งงาน
รักแท้คือแม่ผม
ฝนจะตกอย่าไปเชื่อดวงดาว รักสาวสาวอย่าไปไว้วางใจ
ความรักเหมือนควันบุหรี่
เวคนออกแล้วล้มทั้งก็เลยหาย เสียดายเด้อความรัก อยากสูดเอาคืนใด
ลาสาวหนองคาย และอีกมากมาย บทเพลงเหล่านี้สะท้อนทั้งความรัก ความหวัง และวิถีชีวิตของคนอีสาน เอกลักษณ์ของสาธิตทองจันทร์ คือความสุภาพ เรียบง่าย และน้ำเสียงที่จริงใจ ท่านมักปรากฏกายในแว่นกันแดดสีชา และยังคงความถ่อมตัวทั้งบนเวทีและในชีวิตจริง ผลงานของท่านได้สร้างแรงบันดาลใจให้ศิลปินรุ่นหลัง อาทิ แมนมณีวรรณ และศรีไพรสารีวงศ์ที่ต่างยกย่องว่า เขาคือหนึ่งในตำนานหมอลำผู้วางรากฐานให้คนรุ่นใหม่ได้สืบสาน
เรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะ กัดฟันลืมเขาเลือดเข้าตา
ในบั้นปลายชีวิต สาธิตเผชิญโรคประจำตัวหลายอย่าง ทั้งเส้นเลือดในสมองตีบ ความดัน และโรคหัวใจ แม้ร่างกายจะอ่อนแรง แต่เขายังคงทำหน้าที่ครูหมอลำ ถ่ายทอดบทเพลงให้ลูกศิษย์และคนรุ่นใหม่
นอนเสียที่คนรักที่จริงใจ เมื่อปันใหม่ จะได้ร่วมแรงแข่งกัน
จนกระทั่งวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2568 เวลา 8:30 นาทีเขาได้จากไปอย่างสงบที่บ้านเกิดของตน ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวและแฟนเพลงทั่วประเทศ การจากไปของสาธิต ทองจันทร์ คือการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการลูกทุ่งหมอลำ แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้คือมรดกเสียงเพลงอันทรงคุณค่า เสียงลำของเขาคือชีวิต คือหัวใจของคนอีสาน และจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป ขอส่งดวงวิญญาณของศิลปินผู้ยิ่งใหญ่กลับสู่สวงสวรรค์ และขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกเสียงเพลงที่ท่านได้มอบไว้ให้แผ่นดินอีสาน และคนไทยทั้งประเทศ ขอไว้อาลัยแด่ สาธิต ทองจันทร์ ตำนานหมอลำผู้เป็นอมตะในหัวใจแฟนเพลง
ตำแหน่งอ้ายคนหางแถว ก็เป็นเกียรติแล้ว คือมือสังหาร